ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับมีปัจจัยเสี่ยงมากมายนะครับที่ก่อให้เกิดนะครับโรคเกี่ยวกับโรคภูมิภูมิกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกนะครับจากเชื้อไวรัสนะครับเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆรวมถึงนะครับปัจจัยภายในนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิภูมิการบกพร่องนะครับโรคภูมิแพ้นะครับภูมิภูมิกันต่ำหรือว่าสูงเกินไปนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดโรคมากมายเกี่ยวกับระบบภูมิภูมิกันไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้หอบคือ SLE นะครับผม HIV หรือว่าโรคเอดนะครับโรคสะเก็ดเงินโรคมะเร็งนะครับโรคข้ออักเสบรูมาตอยรวมถึงน,นะครับโรคจากปัจจัยภายนอกอย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับสารสกัดนะครับที่สามารถช่วยลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็โอกาสเกี่ยวกับโรคทางูิปุ้มกันนะครับ ตัวแรกนะครับที่จะพูดวันนี้นั่นก็คือเบตากูแคนนะครับต้องบอกว่าเบตากูแคนนะครับที่ดีที่สุดในโลกต้องสกัดจากยีสต์นะครับที่พันธะ1316 D กูแคน เจ้าปรกูแคนนะครับเขามีคุณสมบัตินะครับหลักก็คือช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวนะครับจากไขสันหลังนะครับหรือเรียกอีกอย่างนึงว่า Natural Cell ลนะครับซึ่งเป็นเซลล์ที่ช่วยในเรื่องของการฆ่าพวกสิ่งแตลกปลปองต่างๆที่เข้ามาในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ สองนะครับก็คือตัวหลินจือหรือว่าเลอิชีนะครับเจ้าหลินจือเนี่ยมีสารสําคัญมากมายหลายตัวเลยนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวโพลีแซคคาไน์นะครับซึ่งสามารถช่วยนะครับการสร้างเม็ดเลือดขาวได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีเบตากูแคนนะครับแล้วก็มีสารที่มีชื่อว่าไตรเตอร์ปีโนนนะครับซึ่งเจา้าไตรเตอร์ปีโนนเนี่ยสามารถที่จะยับยั้งฮิสตามีนนะครับซึ่งเป็นสารก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ได้อีกด้วย ตัวต่อไปอก,ก็คือครูคานะครับเจ้าครูขาวเนี่ยมีสารสําคัญก็คือครัวซิตินนะครับเจ้าครัซิตินมีคุณสมบัติหลักช่วยลดการอักเสบนะครับต้านเชื้อแบคทีรียเชื้อไวรัสนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือเห็ดชิตาเกะหรือว่าเห็ดหอมนะครับคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันไม่ให้มันสูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปนะครับนอกจากนี้นะครับยังช่วยเพิ่มไมโครฟาจนะครับซึ่งเป็นชอร u ลค l k เลอ e r เป็นเซลล์ฆ่านะครับหรือว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวได้อีกด้วยนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือกระชายนะครับเจ้ากระชายนะครับมีสารออกฤทธิสำคัญอยู่2ตัวนะครับนั่นก็คือแพนดูรตินเอนะครับกับพีโนสโตบินนะครับซึ่งมีคุณสมบัติคือ ต้านเชื้อไวรัสนะครับโดยเฉพาะเชื้อโควิด -19 นะครับตัวต่อไปนะครับก็คือคอดีเซปนะครับหรือว่าถังเช่าถังเช่าเนี่ยมีสารสําคัญก็คือคอดีซิปินอะดีโนซซนตัวสารตัวนี้นะครับเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการจับออกซิเจนกับเม็ดเลือดแดงนะครับทำให้ออกซิเจนในเลือดของเรามีมากขึ้นนะครับทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นนะครับรวมถึงเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ช่วยในเรื่องของการต้านเชื้อไวรัสเชื้อจุลินทรีย์เสริมภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยนะครับตัวต่อไปนะครับก็คื มะขามป้อมนะครับเอมบิก้าแอซิตาเชอรี่พวกนี้นะครับมีสารสําคัญก็วิตามินซีนะครับวิตามินซีเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะครับต้านเชื้อไวรัสเชื้อจุลินทรีย์แล้วก็ต้านหวัดได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับชูมาลิกนะครับหรือว่าขมิ้นมีสารสําคัญก็คือเคอร์คูมินเจ้าเคอร์คูมินเนี่ยมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบนะครับลดการติดเชื้อนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือสารสกัดสําคัญนะครับที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการ เพิ่มระดับภูมิคุ้มกันนะครับกานเชื้อไวรัสตการเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันภายในให้สูงขึ้นนั่นเองครับ